สวัสดีค่ะ ABCDFamily ค่ะ อี พี นี้เรากำลังจะไปไหนกันคะเอาไปไปเที่ยวเหรอคะ
เที่ยว
เที่ยวไหนคะ
แกะ
ไปดูแกะ แล้วดูอะไรคะ
อี
บิด แล้วดูอะไรคะ
แกะ
แบะ แล้วก็ดูอะไรคะ ยี
สาม
ชัย
โน
ไล
โอย
yes เรากำลังจะไปกาญจนบุรีกันนะคะ วันนี้เราก็จะไปที่สวนสัตว์ซาฟารีกาญจนบุรีนั่นเอง
เอาเอา
ไปไหม
ไป
ไปเนี่ยเรากำลังไปกันอยู่ไง เราไปกับใครบ้าง
ไอ
อะเอ๋ยแล้วใครอีก
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าแล้วใครอีก
มามา
มามาแล้วใครอีก
ดาดา
ดาดาแล้วใครอีก
ดิดิ
ดิดดิแล้วก็อีกคันนึงน่ะ อีกรถคันนึงมีใครมั่งเฮียไทย
ดา
แล้วก็มีนะ
นิว
ลุง
เต
กิ๋ม แล้วก็เจกๆใช่ไหม เราไปกับอากงด้วยใช่ไหมคะ ใช่ เราจะไปนอนที่กาญจนบุรีกันหนึ่งคืนนะคะ จะพักกันที่ Cost ทู นั่นเองนะคะ ก่อนไปเนี่ย เด็กก็มัมมัมข้าวกลางวันกันก่อน เรากินอะไรกันคะวันนี้
หมู
เอาหมูใช่ชี่มาจิ้มหมูให้น้องก่อนนี่
หมู หมูอีหมูอี
หมูอีก หมูอีก โอ้เด็กกินหมูกระเทียมนะคะอ้าวอ้ำอ้ำเลยค่ะ So yum โอ้โห so yummy อร่อยมาก
วันนี้
เอาวางไว้ตรงนั้นใช่ ลูกเก่งมากเลย ตอนนี้ดิสนีย์ก็หนึ่งขวบหกเดือนกว่าๆแล้วนะคะ แต่พูดได้เก่งมาก แล้วก็พัฒนาการของดิสนีย์ถ้าเกิดใครติดตามมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าน้องเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีมาก แล้วก็พูดไว เดินไว
แม่มาแม่แม่มา
โอแบแบมา นี่ยังไม่สองขวบเลยตอนนี้ก็คือสามารถบอกได้หมดแล้วนะคะ ว่าแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือพูดได้ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นประโยคยาวๆ ก็พูดได้ประมาณสองสามคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เก่งมากๆแล้วรู้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ายีราฟมันเข้ามาใกล้ๆดิดอะดิดจะเป็นยังไงนะ <gasps> Amazing ตอนนี้ขอเด็กกินข้าวหม่ำๆก่อนนะคะ
เมื่อกี้เจออะไรบอกมาม่าที่เราเห็นอะไร
โอเคค่ะ
หัว
เสือ
เสือมีเสือด้วยเหรอ
แล้วอะไรอีก อะไรอีกนู้นอะไร
ลา
นู้นอะไร
ลา
อี
บิด
บีด
จับ
และบิด
อีจับอี
จับอี
จับอีก
ตอนนี้เรามาถึงกันที่
อี
ซาฟารี
ซาฟารีกาญจนบุรีแล้วนะคะโน
จับจับอีจับอี
่
จับอีก
นตอนนี้เรากำลัง
ใจใจ
ไก่ก็ม
รอคิวีใช่ไหมรอคิวขึ้นรถไปดูอะไรคะ
รับ
ดูลาดูอะไรคะ
หัว
เสือ
เสือแล้วมีบิดด้วยไหมคะ
มี
จับอีจับ
จับอ
อ๋อจับอีกีจับตัวอะไรลูก
ก
หัว
ไหนเสืออยู่ตรงไหนอ่ะ
เสือ
น้องไปดูไหม
ไหนอะ
ยูอี
ไปดูชิอ่ะไปดูชิไปชิไปชิเนี่ยไปดูเสือสิเสืออยู่ตรงไหนอะ
ไป นู่นไง พาไปดูซิ
ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ คือเราเนี่ยจองกันมาจากในเว็บเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่าเข้าชมคนละ หนึ่งพัน บาท เราก็ต้องรอรถบัสของเราจะมาตอนบ่ายโมงครึ่งกำลังจะมาแล้ว ไทเกอร์ sleepy อ๋อหลับอยู่ข้างในอะลูกไทเกอร์ เดี๋ยวตอนเราออกมาเราค่อยมาจับกันนะ
โอเค
โอเค อืมไทเกอร์นอนนอน
ดีใจไหม ดิสดีใจไหมเห็นยีราฟ
No ยีราฟมาแล้วยีราฟข้างหลังเต็มเลย น้องน่ารักจังลายมันดิ
มันยิ้มอ่ะ
ไหม มา
ฟันเหมือน
เรามือมันมามา
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้ม
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้ม
ยิ้มตาสวยเลย
อ่ะ ลองไหมดิเอาให้ไหม
ยิ้มก่อนยิ้ม ป๊าให้หลอดใช่ไหม
ยิ้มก่อนยิ้ม
ตลกไหม ขำยังขำเลย
เอาเอา
ขำ
นี่ลูกมันก้านี่ลูกมันก้านี่ลูกมัน ลูกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เขามาหาป๊าป๊า
เอาไทก้าขอเอาไทก้าเอาให้ไหม
อ๋อ no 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 no
ฟันน่าเกลียดมากเลย
โอ้เอาป๊าป๊าให้สิป๊าป๊าให้สิ
ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าให้นี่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 
อ่านี่ไง
ไม่ได้ทำอะไรน้อง
นี่ไงเขาไม่ได้ทำอะไรอ่ะนะเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรลูกเขาไม่ได้ทำอะไร
เมื่อกี้แบบโอ้โห
ง่วงนะแต่ฝืนอยู่ ฝืนอยู่